ในวันที่อากาศร้อนจัดนะคะ ก็อุตส่าห์เลือกที่จะขึ้นรถเมล์ปรับอากาศคุณผู้ชม แต่บังเอิญแอร์ของรถเมล์เนี่ยก็ดันมาเสียระหว่างการเดินทางนะคะ โอ้โห เป็นใครก็คงหงุดหงิดน่าดูใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่บนรถเมล์ทำนะคะ คลายร้อนแล้วก็ฮีลใจได้อย่างดีค่ะทำให้ผู้โดยสารที่อยู่บนรถนะคะ โกรธไม่ลงและแถมยังยิ้มไปตามๆกันอีกด้วยค่ะ ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันค่ะ ที่ทาง The Critic แล้วก็รวมถึง ThailandLOVER ได้นำเสนอไปนะคะ ในช่องทางนี้ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นบนรถเมล์ปรับอากาศนะคะเล่าเรื่องเอาไว้โดยเจ้าของบัญชีสัตหีบไบแมนค่ะ ทราบว่าเป็นรถเมล์นะคะสาย A4 ค่ะ วิ่งระหว่างดอนเมืองถึงสนามหลวงค่ะเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาก็ตั้งใจถ่ายคลิปนะ โดยโฟกัสที่กระเป๋ารถเมล์นะคะ สุภาพสตรีท่านนี้ล่ะค่ะ เห็นว่าเธอเนี่ยกำลังพัดโบกให้น้องฝรั่งน้อยอยู่นะคะ แล้วคุณแม่ของน้องฝรั่งเนี่ยก็อุ้มเด็กนะ ส่งยิ้มให้กระเป๋ารถเมล์ด้วยนะคะ ในคลิปเนี่ยก็มีแคปชั่นนะคะ บอกว่าในวันที่รถเมล์แอร์เสียเห็นภาพนี้ของพี่กระเป๋าไม่มีใครโกรธเลย และในคอมเมนต์นะคะ เจ้าตัวยังบอกถึงรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะว่าแอร์เสียระหว่างทางครับ ทั้งพี่กระเป๋าแล้วก็พี่คนขับเนี่ยเลยต้องเปิดประตูแล้วก็พัดให้เด็กน้อยด้วย เชื่อว่าพอ FC ของ ThailandLOVER ได้เห็นภาพแบบนี้คุณผู้ชมก็น่าจะยิ้มกันไปตามๆกันใช่ไหมคะ แต่มันก็จะมีความคิดที่ดูจะแหวกแนวกว่าชาวบ้านเขาไปหน่อยนะคะ อย่างเช่นว่า พัดให้แต่ฝรั่งนั่นแหละ แล้วคนไทยข้างๆล่ะ ทำไมไม่พัดให้นะคะ หรือบางคนเนี่ยก็บอกว่าแหม ถ้าเป็นเด็กไทยอ่ะน้องเขาจะช่วยพัดให้ไหม ซึ่งก็มีคนเข้ามาบอกนะคะ บอกว่าแหมเขาพัดให้เด็กจ้า บางคนก็อธิบายเหตุผลเพิ่มเติมให้ฟังนะว่าเด็กฝรั่งเนี่ยเจออากาศร้อนมันเสี่ยง heat stroke กว่านะ อีกคนนึงก็เข้ามาช่วยอธิบายด้วยนะ คนนี้ก็มีเหตุผลดีบอกว่าบางคนเนี่ยก็เป็นพวกช่างติตำหนิไปหมดทุกอย่าง หัดมองมุมบวกที่มีอยู่ตรงหน้าบ้าง ชีวิตจะได้มีความสุข ต่างชาติเขาเป็นคนเมืองหนาว พอมาเจออากาศร้อนก็คงทนอากาศร้อนไม่ได้เท่ากับคนไทยหรอกนะ พี่กระเป๋าเขาก็เลยมาช่วยมันก็ดีแล้วนี่ และในประเด็นที่ว่าเห็นเป็นฝรั่งหรือเปล่าถึงได้เข้าไปช่วย คอมเมนต์นะคะก็มีญาติของกระเป๋ารถเมล์คนนี้นะคะ เข้ามาอธิบายเพิ่มให้นะคะ บอกว่าถ้าเป็นกระเป๋าคนนี้ช่วยค่ะ เป็นใครก็ช่วยแน่นอนนะหนูว่าเขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว ชอบช่วยคนอื่นตลอดต่อมานะคะ เจ้าของคลิปเข้ามาอธิบายเพิ่มเติมอีกนะคะ บอกว่า มีบางคนเนี่ยบอกว่าแอร์เสียรถร้อนแล้วทำไมไม่เปลี่ยนรถสำหรับผมที่อยู่บนรถคันนี้เนี่ยพี่ๆเขาแก้ปัญหาได้ดีที่สุดแล้วเปิดประตูให้ลมเข้าพัดให้เด็กน้อยอีกและเหลืออีกไม่กี่ป้ายมันก็สุดสายแล้วแถมยังทำให้คนที่เหนื่อยๆอยู่ยิ้มได้อีกเอาละค่ะคุณผู้ชมก็พอจะเข้าใจนะคะว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยค่ะแล้วก็ได้เห็นน้ำใจคนไทยไปด้วยในคราวเดียวกันนะคะคนไทยท่านอื่นๆนะพอมาเห็นคลิปนี้ก็แชร์ประสบการณ์น่ารักน่ารักนะคะเช่นคนนี้ค่ะบอกว่าเราเนี่ยเคยนั่งสาย 519 นะวันนั้นแอร์เย็นมากนั่งมาจากคลองเตยกระเป๋ารถเมล์เป็นผู้หญิงถอดเสื้อแขนยาวมาห่มให้เด็กน้อยที่แม่อุ้มอยู่แหมดูแล้วใจฟูเลยค่ะอาการเดียวกับในคลิปนี้เลยเอาละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องดีๆที่น่าชื่นชมนะคะพี่กระเป๋ารถเมล์แกก็ทำจากใจเนาะโดยไม่ได้สนใจว่ามันจะใช่หน้าที่หรือเปล่าอันนี้เขาทำเกินหน้าที่นะคะทำจากใจเนี่ยมันก็จะเกินมาตรฐานแบบนี้เสมอละค่ะฝรั่งน้อยในคลิปก็น่ารักน่าชังนะคะเห็นแล้วเข้าใจฝรั่งเลยล่ะค่ะว่าไอที่ร้องห่มร้องไห้กันบ่อยๆที่จะต้องเดินทางออกจากประเทศไทยเนี่ยนะมันเป็นยังไงนะคะนิสัยแบบนี้นี่เองนะคะนิสัยแบบคนไทยเรานี่เองนะคะน้ำใจเนี่ยเย็นกว่าแอร์ซะอีกนะคะต้องเป็นน้ำใจคนไทยเนี่ยแหละค่ะ